สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำซี่โครงหมูผัดพริกแกงนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ มีซี่โครงหมู มะเขือพวง พริกแดงซอย น้ำตาลทราย ใบมะกรูดซอย น้ำปลา พริกแกง และน้ำกะทินะคะ ก่อนที่เราจะนำหมูไปผัดพริกแกงนะคะ เรามาต้มหมูให้เปื่อยก่อนนะคะ น้ำที่ใช้ในการต้มนะคะ ใช้น้ำสะอาด 800 ml ค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่ซี่โครงหมูลงไปต้มค่ะ ซี่โครงหมูที่ใช้ 520 กรัมนะคะ ต้ม 30-40 นาทีนะคะ ซี่โครงหมูที่เราต้มเปื่อยแล้วนะคะ มาผัดพริกแกงกันเลยนะคะ ใส่น้ำกะทิลงไป 200 ml ค่ะ ใส่พริกแกงลงไป 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดกว่านี้ก็ใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ ผัดให้พริกแกงมีกลิ่นหอมนะคะ ผัดไปเรื่อยๆจนกะทิหนืดกว่านี้นะคะ มาปรุงรสกันเลยนะคะ ใส่น้ำปลาลงไป 1 ช้อนค่ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนครึ่งนะคะ ใส่มะเขือพวงลงไป 25 กรัมค่ะ พริกแดงที่ใช้ 5 กรัมนะคะ เราแบ่งใส่ลงไปครึ่งหนึ่งค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปเล็กน้อยนะคะ ใบมะกรูดที่เราซอยเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ใส่ซี่โครงหมูที่เราต้มเปื่อยแล้วลงไปนะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ถ้าใครที่ชอบออกรสหวานกว่านี้นะคะ ก็เพิ่มน้ำตาลลงไปอีกได้นะคะ ถ้าใครที่ชอบแบบน้ำข้นๆก็ผัดต่ออีกนิดนะคะ ให้น้ำข้นๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ แต่งหน้าด้วยใบมะกรูดซอยนะคะ พริกแดงที่เราแบ่งไว้ค่ะ พริกแดงซอยนะคะ ซี่โครงหมูผัดพริกแกงเสร็จแล้วนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งข้างบนด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามค่ะ